ออกจากตำแหน่งไปนะครับ ทางสหภาพมวยโลกก็จัดให้ธวัชชัยชิงตำแหน่งกับออสวันโดวาเวนซูซ่า ในตำแหน่งที่ว่างกันต่อไปครับ บนเวทีก็เป็นการล้างแค้นเหมือนกันนะครับโจเอลนั้นเคยแพ้ทางด้านของวีรพลมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็เป็นการชิงตำแหน่งแชมป์อินเตอร์ก็คือแชมป์เงาของทางสมาคมมวยโลก หลังจากนั้นก็กลับไปฟิตเนื้อฟิตตัวมาเป็นอย่างดี หวังที่จะมาล้างแค้นอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้จะล้างตาสำเร็จหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของวีระพลนั้นเตรียมมาดีครับแม่ปล่อยซ้ายที่ไม่ได้ของโจเอล
ว่า โดนเต็มๆครับแต่ว่าไม่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ถูกเหวี่ยงลื่นล้มลงไป
วันนี้บรรยากาศที่เวทีมวยชั่วคราวห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรีนั้นผู้ชมมากทีเดียวครับมีการแจกทองด้วยครับคุณอดุลเดชวันนี้ครับสิบเส้นครับสำหรับผู้โชคดี
ก็ทุกครั้งครับเสี่ยหุยจัดก็ต้องมีทองมาแจกครับ
มา
ทางด้านของโจเอลจูเนียร์นั้นไม่ได้กลัววีรพลนะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหา หวังจะบวกด้วย สนุกแล้วครับ
วีรพลต้องดักครับคุณอดุลเดชครับต้องดักครับ
คราวที่แล้ว
ซ้ายเป็นหมัดเปิด
ตอนนี้ลื่นนะครับเพราะก่อนหน้านั้นฝนตกลงมาที่เวทีมวยชั่วคราวแห่งนี้
ลื่นไปครับ
ก็จัดกันที่หน้าห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรีครับ ถ่ายทอดสดโดยช่องเก้าอสมท แพร่ภาพไปยังท่านผู้ชม
นี่นะครับโอ้โห
ที่อยู่ที่บ้านนะครับ
โดนฝาตรงเข้าไปครับคุณอดุลเดชเมื่อสักครู่นี้ บวกไปทีหนึ่ง แต่โจเอลยังทนได้ครับมาออกทั้งซ้ายทั้งขวาแต่วีรพลสายตาเยี่ยมครับทิ้งขวาตรงไปซ้ายไปทีหนึ่งโอ้โหตอนนี้โจเอลโดนซ้ายโดนขวาเข้าไปวีรพลต้องระวังด้วยนะครับ
โอ้ ไม่กลัวนะครับบวกด้วยทีเดียวไม่ได้เกรงกลัวหมัดของวีรพลเลย เตรียมตัวมาอย่างดีครับ วีรพลนั้นหลังจากที่ได้เสียตำแหน่งแล้วก็กลับมาอุ่นเครื่องชนะอีกสองครั้งซ้อนๆทีเดียว มาทางด้านของโจเอลนั้นตามกันไปลุกไล่หมดยกที่
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณคุณเจริญสิริวัฒนภักดีคุณธนิตธรรมสุขติจากกลุ่มบริษัทสุรามหาราษฎรจำกัด คุณเอก เนียนนาคสกุลจากศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารคาราโอเกะและศักดิ์สิทธิ์อลอย แล้วก็นอกจากนั้นยังมีห้างขาย ยาสีทองโอสถผู้จัดจำหน่ายยาตราปลามังกรครับ
ยกนี้ก็เป็นยกที่สี่นะครับ ของการแก้มือระหว่างวีรพลกับโจเอล ว่าตอนนี้ ผู้ชมที่ชมอยู่กลางเวทีสะใจนะครับจะเจอวันนี้เตรียมตัวมาดีเหลือเกิน หวังที่จะล้างตาให้สำเร็จนะครับ วีรพล
โจเอลนั้นฉายาคือไอ้หนุ่มผมยาวครับ ไอ้หนุ่มผมยาวนี่ไม่เกรงกลัววีระพลเลยครับ เคยเจอกันมาแล้วแล้วก็พลาดท่าแพ้ทางด้านของวีระพลไปครั้งหนึ่งวันนี้มาล้างตาครับ
ตอนนั้นเป็นการชิงตำแหน่งแชมป์อินเตอร์คือแชมป์เงาของ สมาคมมวยโลกครับ
มานี่แหละบวกเลยครับ
มา
โดนกระเด็นเลยครับ
คนละหมัดนะครับ โอ้ มาวันนี้วีรพล
วีระพลดักได้สวยๆคุณอดุลเดชฮะ
อุ่นเครื่องได้
ดักจังหวะสองสวยได้หลายหมัดทีเดียวครับทำให้ไอ้หนุ่มผมยาวโจเอลนั้น กระเด็นกระดอนออกไปเลยทีเดียวพอเจอหมัดบวกเข้าไปนี่มีอาการเหมือนกันครับ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้ได้เลือดแล้วนะครับ ต้องดูนิดนึง บริเวณ ปลายตาตาทางแก้มข้างขวานะครับ ของโจเอนจูนิโอนั้นมีบาดแผลขึ้นมาแล้วครับ บริเวณ เหนือตานะครับตรงคิ้วแล้วครับ
วีระพลนี่ขวาก็ตกไม่ได้เหมือนกันครับคุณอดุลเดชครับ
ว่าตอนนี้วีรพลเนี่ยรบกวนแผลหวังเปิดแผลให้กว้างขึ้น จูโดไม่กลัวนะครับ ตอนนี้เลือดเข้าตาแล้วครับไม่กลัวแล้ว โอ้โหบวกเข้าไปอีก
มาเจอเน้นเข้าไปคุณอดุลเดชครับเน้นด้วยขวานี่
ตอนนี้ก็ปรากฏว่ากรรมการบนเวทีครับ ได้เรียกแพทย์สนามขึ้นมาตรวจ
กรรมการวินัยพูดเพราะครับโอ้โหดูเลือด ค่อนข้างออกมามากทีเดียวครับคุณอดุลเดชครับ ไม่ไหวแล้วครับ
ใช้จิตวิจิต จิตวิทยานะครับข่มขวัญกันในทางอ้อมนะครับ ทำให้กลัวทำให้ตื่นเต้นทำให้ตกใจครับเราเห็นสีหน้าของวีรพลนั้นค่อนข้างตกใจอยู่พอสมควรครับในขณะที่กว่าจะฝ่าฝูงชนออกมาได้ครับ
ดาวรุ่งชอสิริวัฒน์แล้วก็มาเสียทำได้สวยจริงๆนะครับออก
ท่านผู้ชมก็ลองจำนะครับตั้งแต่ยกสามยกสี่ไปจนกระทั่งยกห้าแล้วครับเรานั้นดูเหมือนว่าชัดเจนกว่าแต่ว่าผลของการให้คะแนนนั้นคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไรครับถ้าหากว่าชกกันครบสิบสองยก
เอามาดูนะครับว่าตอนนี้ ดูแล้วไม่เท่าไหร่แล้วนะครับมาถึงยกที่หกตอนนี้ โดนซ้ายของวีรพลอีกหมัดหนึ่ง ของเราต้องไม่บุมบามนะครับเน้นและเลือกเป้าไปเรื่อยต่อยเป้าใหญ่บ้างมีหมัดหน้าโดนซ้ายของทัตสึโยชิ วีรพลแก้คืนมาได้
ดูเหมือนว่า กลุ่มเทรนเนอร์พี่เลี้ยงของทัชโชชินั้นเปลี่ยนโอ้โหขวาหมัดนี้ครับเข้ากรามซ้ายเต็มๆครับ แผนของทัชโชชิคือยับซ้ายยาวๆนะครับเพื่อจะทำให้จังหวะของวีรพลนั้นเสียเหมือนกัน อืมสองหมัดนี้ครับ เอาแล้วครับอัปคัต ซ้ายฮุกซ้ายเอาแล้วครับขาล่างแกว่งแล้วนะครับทัตสึโยชิ ขาเริ่มขาเริ่มเป๋แล้วครับอยู่ลงแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งนับแล้วครับกรรมการนับแล้ว
โดนหนึ่ง
สาม สี่ ห้า หกแตกด้วยครับเจ็ดคิ้วขวาแตกด้วยครับ เอาแล้วครับนับถึงแปดนะครับ
ยังไหวนะครับ ของเราไปคว้าแชมป์มีชนะก็ไปคว้าแชมป์มาเหมือนกันนะครับ
ไม่น่าจะเหลือนะครับ
เป็นชุดชุดใหญ่นะครับหนึ่งสองสามเรียงเข้าไปหนึ่งสองสามหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่น เมาเลยครับไปเลยนะครับมา เยี่ยมยอดจริงๆนะครับวันนี้วีรพลนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
หนึ่งปีหนึ่งเดือนกับอีกเก้าวันครับแล้วก็วีรพลก็ทำสำเร็จแล้วนะครับสามารถสามารถที่จะทวงความแค้น ชิงชาวอุรุกวัยครับ หนีมากเกินไปนิดครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ นับแล้วครับสามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาไหมครับ ยังมีโอกาสครับยังมีโอกาสดูเลยครับ ดูว่าจะลงแบบไหนครับ เริ่มจะโดน
เดียวนะครับไม่ใช่ถอยวิ่งโดนสามหมัด แฟนมวยหมดยกที่สี่
ภาพช้านะครับยกที่สี่ โดนกกหูครับ แล้วก็ทรุดลงไปครับกรรมการนับ ขอบคุณคุณวินัยวีระผู้ชงประธานกรรมการบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดคุณสุวรรณาชมกันต่อครับ
มา
ว่ายกนี้ จะจบไม่จบครับ
มาดูนะครับในยกที่อ้าลงไว้แล้ว
ไล่เข้ามุมแล้วครับ ไล่เข้ามุมนับอีกครั้งครับนับสอง สามสี่และห้าแล้วครับ หก เจ็ด แปด ยกสี่นับไปครั้งหนึ่งและยกนี้
โดพอไล่อยู่ในมุมอับอ้อยอีกแล้ว
เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ สำหรับนักมวยที่ถอยหนีเร็วอย่างนี้ครับโดนแล้วครับ เริ่มโดนแล้วครับ เอาแล้วครับ เหนื่อยเมื่อไหร่ครับ ขาช้าลงเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับ คาดว่าโดนแน่ โดนแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับ พี่เลี้ยงโยนผ้านะครับ
ต้องระมัดระวังให้ดีเหมือนกันนะครับอย่าเผลอไผลเหมือนกัน
หัวใจเยี่ยมเลยครับทัตสึโยชิ โดนจนเป๋แกว่งอย่างนี้ดูครับ ยืนจะไม่อยู่เลยครับ
โอ้ย โดนเยอะจริงๆยกนี้นะครับ
มันอาจจะเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายของโกอิโชโรทัตสึโยชินะครับที่ผ่านมานั้นวีรพลของเราเปิดบาดแผลที่บริเวณ เปลือกตาด้านซ้ายของโจอิชิโร่ทัชโยชิได้แล้วครับในขณะเดียวกันนั้นแพทย์ประจำ ตัวของทัชโยชิก็ขึ้นไปดูบาดแผลครับยังสู้ต่อครับ ก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์สยามรัฐ ห้องอาหารบางกอกรูมรามอินทราและห้องอาหารบ้านไทยลาวหลังโรงแรมซุปเปอร์
มาชมกันต่อนะครับ มาดูแล้วมาถึงนาทีนี้แล้วนี่ ทัตสึโยชินี่ช้ำจริงๆนะครับคราวที่แล้วนี่ต่อย โดนจับ ในยกที่หกนะครับ มาดูโอ้โหง่วงแล้วนะครับกรรมการที่ชัดเจนยุติการชกแล้วนะครับบอกไม่
ครับ หมัดสุดท้ายครับ แล้วก็หลับเลยครับ กรรมการริชาร์ดซีนั้นทำหน้าที่ถูกต้องแล้วครับถ้าหากว่าไม่ยุติการชก จากตรงนี้ไปเลยครับ เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ท้าชิงชาว ญี่ปุ่นคนนี้ครับคือทัชโยชิกรรมการทำหน้าที่ถูกต้องแล้วครับ เด็ดขาดเหลือเกินครับ ยกที่เจ็ดนะครับ
คราวที่แล้วยกที่หกนะครับครั้งนี้ยกที่เจ็ดต้องยอมรับวันนี้ของเรานะครับสวยสดงดงามก็คือวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นนะครับสามารถป้องกันแชมป์ของสภามวยโลก
ทั่วสาขาทั่วประเทศครับ บริษัทเอเจนซี่แบรนด์ดีไทยจำกัดสำนึกดีสังคมดีครับ
วันนี้ก็คุณภาพนะครับผลผลิตข้าวไทยใช้รถเกี่ยวข้าวของบริษัทสยามคอมไรท์จำกัดจังหวัดชัยนาทนะครับโดยนายอรรถพลอัธรุ่งโรจน์ แล้วก็ผลิตและจำหน่ายวงจรคัดเอาไดชาร์จเครื่องมือวัดและทดสอบไดชาร์จบริษัทอุดมไพศาล แมชชีเนอรี่จำกัดบริหารงานโดยคุณอุดมศักดิ์สังครัตน์นะครับ
กลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับบนเวที แม่ความแข็งแกร่งของวีระพลนี่ยังอยู่ ในระดับชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยครับบวกต่อบวก เจอนักมวยเด็กกว่าหนุ่มกว่าแต่ว่าเฉยๆครับไม่ยี่ระไม่แกว่งครับนี่ครับจิ้มต่อจิ้ม หางคิ้วซ้ายของโรเจอร์นั้นเลือดปริออกมาแล้วครับ นี่ครับจิ้มขวาโอ้ไปเลยครับ ขวาเต็มๆเลยครับคุณช้าง
โอ้เต็มๆครับวีรพลกาลิเซียลงนั่งชันเข่าเลยครับ นี่เป็นการโดนนับครั้งแรกเลยของกาลิเซียครับ แตกด้วยครับโอ้โห จะลุกขึ้นมาไหวไหมครับเรียบร้อยครับแม่กาลิเซียครับแพ้น็อกครั้งแรกในชีวิตให้กับวีรพลครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของพยัคฆ์หน้าขรึมครับวีรพลนครหลวงโปรโมชั่น
กรรมการต้องยุติการแข่งขันนะครับในยกที่สี่นี้เอง
ชมภาพช้าครับช่วงที่ผ่านมาครับ
เรา
ขวาของวีรพลครับจังหวะดึงจังหวะครับนี่ครับชัดเจนครับโอ้โห เต็มกรามเลยครับร่วงทั้งยืนครับโรเจอร์การิเซียแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยครับที่พ่ายน็อก ให้กับนักมวยชาว ต่างชาติคือออกจากบ้านครั้งแรกครับคุณช้าง
ครับมาเมืองไทยครั้งแรกก็เสร็จให้กับวีรพลเราเลยนะครับ ไปชกมาทั้งแอฟริกาใต้อเมริกายังไม่เคยแพ้น็อกครับมาเจอวีรพลเราวันนี้เรียบร้อยครับโรเจอร์กาเซีย
ชมโฆษณานะครับ
การ การชก ตรวจสอบสภาพร่างกายครับ จังหวะการออกหมัดสายตา โยกหลบ นักมวยฟิลิปปินส์สมัยนี้ต้องโอ้ยโดนเต็มเต็มครับแม่ ดูครับยังไม่เป็นไรครับ เริ่มจะทนหมัดครับสำหรับเบอร์มูเดส
เมื่อสักครู่นี้โดน มึนเหมือนกันนะครับเมอร์เบรส สองหมัดเต็มๆเลยครับแล้วก็ต่อยเน้นๆครับทั้งซ้ายและขวา
ถือว่ายังไม่โดนโฟกัสครับ แม่ถ้าโดนเต็มคางนะคงไปครับเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าไปโดนแถวกกหูแถวขมับ
วีรพลนี้ออกหมัดนี้ออกแรงทีเดียวครับทิ้งทั้งไหล่ถ้าขอโดนคางนี่ลงแน่นอนครับ คงจะจำกันได้ลิคาโดบาลาฮัสนี่เคยโดนมาแล้วเต็มๆนะครับ
โดนเต็มเต็มอีกแล้วครับแต่ว่าดูข้อความทนทานของนักมวยฟิลิปปินส์ อืมทนจริงๆครับคนนี้ แต่ว่าทนมากไม่ค่อยดีครับนักมวยเพราะว่าถ้ายิ่งทนมากยิ่งบอบช้ำมากดูครับหมัดขวาตรง แต่ว่ามีจังหวะโต้ครับหนึ่งสองสาม
วันนี้แฟนมวยก็จะได้เห็น สามทหารเสือของเสี่ยหุยนะครับคือคุณสุชาติพิจิตรพุทธินันท์เห็นทั้งวีรพลเห็นทั้งฟอร์มของนภาพลแล้วก็ สิริมงคลครับวันนี้เห็นสามคนครับฝีมือเป็นอย่างไรฟอร์มเป็นอย่างไรนั้นก็ติดตามชมนะครับ ช่วงปลายยก บูเดสโดนแล้วครับโดนลำตัวครับอีกนับหนึ่งแล้วครับ ตีเลยห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่ไหวครับ กรรมการบอกว่า นับถึงเก้าแล้วดู ดูว่าสภาพไม่ไหวเลยครับเบอร์บูเดส ก็เลย แพ้ที่นี่ก็น็อกเอาท์ยกนี้ครับ ยก กระแทกนะครับ มึนเลยนะครับเบอร์บูเดส แล้วก็อีกมุมครับนี่แหละครับ เปรี้ยงเข้าไปครับพยายามจะสวนครับแต่ว่าเจออีกสองหมัด สภาพการทรงตัวของเบอร์บูเดสนั้นเหลืออยู่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับ แล้วก็หมัดสุดท้ายครับลำตัวครับขวาตัดชายโครงด้านซ้ายครับ กรรมการสมศักดิ์ก็นับไปจนกระทั่งถึงเก้านะครับเพื่อเปิดโอกาสแต่ว่าไม่ไหวครับ
จากชัยชนะของวีรพลในวันนี้นะครับ ในตอนนี้ปอกุ้งเผารัชดารัชดาคาบาเร่
กรรมการอเนกโอ้ยแต่ว่าหนึ่ง สอง สามชุดนี้ครับโดนเหมือนกันครับวีรพล ดูครับ <laughs> มีล็อกเอวไว้ด้วยครับ
ครับโอ้โหจังหวะไม่ดีนี่ฟูจิวาระต้องรีบกอดเลยครับเดินแล้วตัดขวาที่ ตัวแล้วยับซ้ายครับวีรพลตามด้วยขวาหนึ่งสองเข้าที่ใบหน้า โอ้ วีรพลนครหลวงโปรโมชั่นครับจะกลับ ลงโต ครั้งที่สาม ขวาเน้นๆที่ลำตัว เดินเบียดเข้าไปหาเลยครับ ยับฟูจิวาระก็ยับแล้วถอยเต้นหาจังหวะโดนตัดที่ ท้องโดน โอ้หนึ่งสองเป็นชุดเลยครับ เป็นไงครับฟูจิวาระ เดินแล้วก็ยังท้านะครับ
โดนชุดนี้เข้าไปครับแม่ทำท่าจะหันสีข้างครับกรรมการอเนกเล็งแล้วครับ ออกอาการหรือเปล่าทำท่าจะเอียงไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหว สุดลงไปครับโอ้ เรียบร้อยครับทีมงานพี่เลี้ยงนี่โยนผ้ายอมแพ้เลยครับ
วีรพลก็เอาคืนไปให้พี่เลี้ยงเลยนะครับผ้าเป็นฝ่ายชนะไปนะครับวีรพลในยกที่สามนะครับชนะ ที เค โอ ไป ก็ถือว่าเป็นชัยชนะอีกครั้งหนึ่งของวีรพลครับเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่ก่อนครับ
ยังไงล่ะ
กลับมาชมภาพช้ายกที่ผ่านมาครับนี่ครับชุดที่วีรพลไล่ถลุงครับ นวดลำตัวตั้งแต่ยกต้นๆครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้านไม่ไหวครับ
และกรรมการที่จะชี้ขาดในวันนี้ครับท่านมาจากเวทีราชดำเนินในฐานะกรรมการของสมาคมมวยโลกครับคุณพินิจประหยัดทรัพย์ครับ ขอบคุณครับ
ชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท ให้แก่โจนี่ทาเปียครับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าวีรพลของเราชนะ วิลเลียมซาลาซาอย่างงามนี่ก็หมายความถึงว่าฝีมือนั้นไม่ได้เป็นรองแชมป์โลกไม่ว่าจะเป็นทางสถาบันสมาคมมวยโลกหรือสภามวยโลกก็แล้วแต่ครับ เซฮุยบอกว่า ไม่ว่าจะเป็น อาริมี่กอยเตียหรือว่าฮิโรชิคาวาชิมะก็ตามครับ ก็เป็นเป้าหมายที่วีรพลจะขึ้นไปกระชากบัลลังก์หรือกระชากเข็มขัด วีรพลตามเข้าไปตรงนี้ คุณได้ชกกันสิบยกนะครับ วีรพลอย่ามาซ้ายนำเข้าไว้ แล้วก็ตามด้วยขวาที่บริเวณลำตัวเป้าใหญ่ไว้ก่อน ต่อยหนึ่งสองขวาตรงเข้าไปหน้าสวิงซ้ายทีหนึ่ง ทำท่าจะสารภาพเหมือนกันครับวิลลี่ แต่พยายามโยกเหมือนกัน เจอหมัดเต็มเต็มวีรพลนี่หมัดหนักนะครับแต่ว่าวิลลี่สารภาพนั้นทนทายาทีเดียว อัปกัดซ้ายฮุกขวา อัปกัดขวาบ้าง ออกไปเป็นชุดครับอัปกัดซ้ายที่ลำตัว ยืนปักหลักไม่ยอมให้วิลลี่ออกจากมุมน้ำเงิน มาวิลลี่ก็ทนทายาทีเดียว ถูกเต็มเต็มครับ ทั้งลำตัวทั้งใบหน้าสลับกัน ฮุกขวาเข้าปลายคางฮุกขวาไปเบิ้ลหนึ่งอัปเปอร์คัตซ้ายสองสามครั้งที่ลำตัวขวาหมดยกที่ห้ายกจากเม็กซิกันนั้นไม่ขอออกจากมุมครับยอมแพ้ไปในต้นยกที่หกเราชมภาพไฮไลท์ของยกที่ห้าครับ ปลายยกสุดท้าย ชุดใหญ่ๆของวีรพลครับ เล่นเอาวิลลี่ซาลาซ่ายอมครับยอมสารภาพบาปไม่ออกจากมุมในต้นยกที่หก เป็นชัยชนะที่คุณสุชาติก็คงจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับ
戦車サイドステップでそのした途端にちょっとよろけます。まだ効いてるんでしょう、だいぶね、これね。
そうです。
ああ、ワンツーワンツー。
おー、ナイスカウンター。あー、クロスカウンター。
カウンターになりました。左右と打っています。また右を打ちます。
うん。
あ、いい左打ってますね。あの左が生きてるから次のワンツー、その右打ち下ろしの右がもうヒットしますね。
はい。
左で距離を確かめてるんですよね。
ええ、ええ。また右を打ちながら下がっています。ぐいぐい出てきました。
あー、あの、挑戦するといいでしょうね。うん。
先ほど大きなぐらつきを見せた挑戦者が出てきています。右のストレート。これもちょっと距離あるんですけれども、攻める姿勢はリカルド・バラス、ここでは必要です。チャンピオンが動きが大胆になってまいりました。
うん、そうですね。ウィラポも必死に打ち返してきましたね。
ええ、ええ。
ああ、余裕なくなりましたよ。うん。
残りまだよんじゅうびょうあります。
まあ、ここでですね、相手にペースつかましてしまうとですね、その主導権取られるんでですね、
はい。
ここは打ち返してるんでしょうね。
中に入ってきます。
まあじゅっさい若いそのバラハスはですね、この辺手数で積極的に攻めようとしてますね。
ねえ。
ただカウンターちょっと取られてますよね、バラハスの方が。
そうですね。ええ。
はい。
あー、また、あー、間が空きましたね。うん。また、おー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 。
あと右カウンター出ればダウン。
ちょっとした間を、間を空けるとやっぱりいいところ出ますね、ウィラポンは。
さあこれはちょっと立って、あ、立ちますか、立ちますか、ダメです、これはダメでしょう。鮮やかな勝利、さんラウンドでしっかりと蹴りをつけました。
ウィラポンが飛び上がって喜びましたね。
そうですね、
うん。
普段はね、あの普通の人なんですけどね、ただ、
やっぱり喜ん、あの、嬉しいんでしょうね。
はい、表情が崩れました。挑戦者としたらこの試合中に相手の表情を崩さながらきゃいけなかったんですが、できませんでした。
うん、実際このラウンドはですね、ウィラポンも余裕なく打ち返したところありましたからね。
はい。
そういった面では、あ勝って、えー。